การอ่านถือว่าเป็นทักษะหรือพื้นฐานสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาความสามารถของผู้เรียนนะครับ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเอง ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับการอ่านเลยประกาศเป็นจุดเน้นของกระทรวงในการส่งเสริมการอ่านนะครับ ก็เชื่อว่าการอ่านจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดช่วงวัยของผู้เรียน ดังนั้นการส่งเสริมการอ่านจึงเริ่มต้นตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ ในการอ่านของระดับอนุบาลนะครับ อาจจะไม่ใช่อ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้ แต่ทำให้เกิดนิสัยของรักการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญ ดังนั้นหนังสืออ่านนิทานนะครับ หนังสืออ่านเล่นที่คุณครูสามารถจะไปส่งเสริมจัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียน ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการอ่านนะครับ ในระดับแต่ละช่วงชั้น ซึ่งมีจุดเน้นในการอ่านที่แตกต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานของการอ่าน คือการมีนิสัยรักการอ่าน ดังนั้นในส่วนของนโยบายเอง อันที่หนึ่งการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาของท่านรัฐมนตรีว่าการ แสดงว่าไม่ว่าผู้เรียนจะอยู่ที่โรงเรียนที่บ้านหรือส่วนไหนของพื้นที่ต่างๆ ก็สามารถใช้สื่อหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มาใช้ในการสนับสนุนส่งเสริมการอ่านตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ ต้องยอมรับว่าบทบาทของโรงเรียนมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการอ่านของผู้เรียน ดังนั้นบุคลากรหลักของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาหรือคุณครูผู้สอนก็มีบทบาทสำคัญที่สุด ผมมองที่ผู้บริหารก่อน อย่างน้อยผู้บริหารเป็นผู้บริหารจัดการคุณภาพในโรงเรียน การจัดบรรยากาศ นิเวศ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ซึ่งเราเชื่อว่าแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญคือห้องสมุดในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ข้างๆโรงเรียนก็สามารถสนับสนุนเป็นแหล่งเรียนรู้ หรือเป็นแหล่งให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนรู้ผ่านการอ่านต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่สำคัญส่วนที่2บุคลากรที่สำคัญคือคุณครูนะครับ คุณครูเป็นส่วนสำคัญก็ต้องอยู่กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง แต่การเรียนรู้มีรูปแบบที่หลากหลายมาก ดังนั้นการส่งเสริมการอ่านอยู่ที่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ หรือโครงการส่งเสริมการอ่านให้กับผู้เรียน ผมมองสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนื่องจากในโรงเรียนจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการส่งเสริมการอ่านก็คือห้องสมุดของโรงเรียน ดังนั้นบรรยากาศกิจกรรมในห้องสมุดของโรงเรียน ต้องเอื้อต่อการเรียนรู้ การมีสื่อหนังสือเรียน หนังสือส่งเสริมการอ่านที่ทันสมัย การมีแหล่งหรือสนับสนุนพวกสื่อนวัตกรรมผ่านแหล่งเรียนรู้หรือเว็บไซต์หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่โรงเรียนมีก็สามารถให้ผู้เรียนเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ส่วนที่2คือกระบวนการจัดกิจกรรมของคุณครู เราเชื่อว่าการอ่านไม่สามารถที่จะจับได้ในกลุ่มสาระใดสาระหนึ่ง ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้สามารถที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการอ่านและก็รักการเรียนรู้ได้ อย่างเช่น ภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ก็สามารถอ่านจากเรื่องอ่านจากภาพอ่านจาก รูปภาพหรืออ่านจากสถานการณ์หรือบทอ่านที่สำคัญได้นะครับที่สำคัญที่สุดครูต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ไปส่งเสริมการอ่านที่เน้นการคิดการวิเคราะห์ของผู้เรียนดังนั้นเมื่อผู้เรียนอ่านจากสื่อจากสิ่งต่างๆก็สามารถนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานหรือชิ้นงานหรือผลิตงานต่างๆผ่านการอ่านได้ดังนั้นครูถือว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญโครงการส่งความรู้สร้างความสุขเนี่ยผมว่าถือว่าเป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับเครือข่ายภาคีข้างนอกโดยเฉพาะ ไทยเบฟนะครับหรือว่าอมรินทร์ที่เข้ามามีส่วนในการสนับสนุนหนังสือเรียนให้กับนักเรียนในกระทรวงศึกษาธิการซึ่งพบว่าจากโครงการเนี่ยเป็นปีที่ 5 แล้วมีโรงเรียนทั้งสิ้น 261 โรงเรียนนะครับในการเข้าร่วมโครงการ ต้องขอบคุณทางเครือ ข่ายภาคีนะครับทั้งหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนทั้งสื่อทั้งเครื่องมือในการเรียนรู้ทั้งเชลฟ์ในการจัดในห้องสมุดผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยทุกคนในโครงการมีนิสัยรักการอ่านดังนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลจากการติดตามเราพบว่าแม้แต่ทาง ไทยเบฟรายงานว่า 5 ปีคุณภาพหรือความสามารถด้านการอ่านหรือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่ดีขึ้นดังนั้นเราเชื่อว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายโดยสพฐ.โดยกระทรวงศึกษาธิการให้ความร่วมมือตั้งแต่การเข้าไปกำกับติดตามหรือการช่วยหรือการกำหนดนโยบายหรือจุดเน้นให้กับโรงเรียนในการขับเคลื่อนตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นความเข้มแข็งของภาคเอกชนกับกระทรวงในการขับเคลื่อนเรื่องการอ่านครับให้โครงการเกิดความยั่งยืนและต่อเนื่องไม่ว่าจะอยู่ในโครงการหรือนอกโครงการผมว่าจุดเริ่มต้นการอ่านคือการมีนิสัย ที่รักการอ่านเด็กต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ ระดับอนุบาลนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนิสัยรักการอ่านการอ่านไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะที่โรงเรียนอย่างเดียวผมว่าที่บ้านก็มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้การอ่านดังนั้นการมีความร่วมมือกับโรงเรียนการส่งเสริมบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองให้มีส่วนร่วมในการสร้างนิสัยและการอ่านให้กับนักเรียนตั้งแต่ที่บ้านก็เป็นส่วนสำคัญเมื่อเด็กเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนผมเชื่อว่าโรงเรียนจะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นการสร้างบรรยากาศของการให้เด็กเกิดนิสัยของการรักการเรียนรู้ดังนั้นบรรยากาศในห้องเรียนบรรยากาศรอบๆโรงเรียนหรือการสร้างแหล่งที่ให้เรียนรู้และมีนิสัยรักการอ่านเป็นส่วนสำคัญนะครับก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการอ่าน ไม่ใช่เฉพาะอ่านออกเขียนได้แต่จุดเริ่มต้นการอ่านออกเขียนได้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญไปสู่การมีนิสัยและการอ่านและก็ความสามารถในการอ่านซึ่งเป็นความสามารถในการอ่านและนำความรู้จากสิ่งที่อ่านไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ส่งความรู้สร้างความสุขปีที่ 5 ก็วัตถุประสงค์ก็คือ ให้เด็กไทยได้อ่านหนังสือ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับส่งหนังสือไปยังโรงเรียนที่มีความขาดแคลน แนวทางที่สำคัญของส่งความรู้สร้างความสุขทุกปีก็คือให้ได้อ่านกันวันละ 15 นาที ซึ่งได้รับการพิสูจน์มาแล้ว เป็นงานวิจัยระดับโลกที่บอกว่า แค่อ่านหนังสือวันละ 15 นาที จะมีผลต่อความสามารถในการเรียนรู้ทุกวิชา ไม่ใช่เฉพาะวิชาที่เป็นด้านภาษา คือส่งความรู้สร้างความสุขทุกปีเนี่ยจะทำโดยประมาณไม่ต่ำกว่า 50 โรงเรียนนะครับ ก็ ในปีถัดไปก็คิดว่าคงจะรักษาไว้อยู่ในระดับเดิมถ้ามีพันธมิตรเข้ามาร่วมมากขึ้น ทั้ง ผู้ที่ต้องการร่วมส่งมอบหนังสือ หรือว่าผู้ผลิตหนังสือต่างๆ ก็อาจจะสามารถขยายผลได้มากกว่า 50 โรงต่อปี ถ้าสิ้นสุดปีที่ 5 เนี่ยก็จะมอบหนังสือครบ ไม่ต่ำกว่า 285,000 เล่มนะครับ คิดเป็นโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 260 โรงเรียน จำนวนนักเรียนที่อยู่ในโครงการเนี่ยเฉพาะอยู่ในชมรมก็ คิดว่าตั้งเป้าว่าใกล้เคียงประมาณ 30,000 คน ก็อันดับแรกเนี่ยต้องขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด แล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักก็คือไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่ง เป็น กำลังหลักต่อเนื่องในการที่ทำให้อมรินทร์คอร์ปอเรชั่นของเราเนี่ยสามารถส่งมอบหนังสือชั้นหนังสือ สมุดบันทึกรักการอ่าน แล้วก็ การสนับสนุนในด้านบุคลากรให้กับโรงเรียนต่างๆ มากกว่า 200 โรงแล้ว ตลอด 4 ปี แล้วก็ปีที่ 5 ก็เพิ่มเติมอีกประมาณ 50 โรง ที่ สำคัญก็คือเรามีพันธมิตรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ขนาดเล็กร่วมอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการส่งความรู้สร้างความสุขเป็นโครงการที่เปิดกว้าง ให้กับองค์กร ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าร่วม ให้โอกาสกับเด็กและเยาวชนของเราได้อ่านหนังสือที่ดีเพิ่มขึ้น ได้มีความหลากหลายในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ ให้คุณครูเนี่ย นะครับซึ่งเป็นบุคลากรที่ทุ่มเทมากๆให้กับเด็กเนี่ยมีกำลังใจ มากขึ้น จากการที่ได้มีเครื่องมือ มีหนังสือดีๆ ช่วยดึงดูดให้น้องๆของเราเนี่ยได้อ่านหนังสือได้สนใจการอ่านได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น